นี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติคืนนี้ศุกร์ที่ 18 พฤษภาคมและดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยทำหน้าที่แทนคุณกิติสิงหาปัตย์นะคะ คืนนี้เราเริ่มที่ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าโดยชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนำกำลังเข้าตรวจสอบที่ดินใกล้ชายหาด 6 แปลงเนื้อที่กว่า 150 ไร่บนเกาะลันตาน้อยจังหวัดกระบี่หลังจากพบข้อมูลว่ามีเอกชนเจ้าของบริษัทยาชื่อดังรายหนึ่งอ้างเอกสารสิทธิ์เข้าครอบครองถมดินและทำรั้วกั้นซึ่งบางส่วนสงสัยว่าอาจจะรุกล้ำพื้นที่ป่าชายเลนที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติล่าสุดชัดเจนแล้วนะคะว่ามีอย่างน้อย2แปลงที่เคยถูกกรมที่ดินพิจารณาเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ไปแล้วแต่ปัจจุบันก็ยังคงพบร่องรอยของการทำประโยชน์ในพื้นที่ติดตามจากรายงานคุณสถาพรด่านขุนทดค่ะ
เราก็สงสัยถามเจ้าพนักงานที่ดินว่าเหตุผลอะไรถึงรูปร่างแปลงมันผิดไปแล้วก็ตำแหน่งก็คาดไปจากคาดเคลื่อนไปจากที่เดิม
การตรวจสอบนำโดยนายรัชชัยพรพาผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามในฐานะหัวหน้าชุดฉลามขาวกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งส่วนที่กำลังร่วมกับกรมป่าไม้ทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอาศัยอำนาจตามคำสั่งหัวหน้าคสช.หลายฉบับเข้าตรวจสอบที่ดิน6แปลงเนื้อที่152ไร่บนเกาะลันตาน้อยจังหวัดกระบี่ตามที่มีประชาชนร้องเรียนก่อนหน้านี้พบเอกชนเข้ามาปรับสภาพพื้นที่โดยการถมดินล้อมรั้วคอนกรีตทับป่าชายเลนและปิดกั้นทางสาธารณะเดิมของชาวบ้าน
เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับจุดที่ยืน
ไอ้เส้นสีแดงนั่นคือ
เป็นลักษณะขอบเขตของทางสาธารณประโยชน์ครับใช่ครับ
มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราจะไปจด
ฝั่งทิศตะวันตกสุด
ชนกำแพงตรงไหนมีมาร์คหมายไหมฮะหมายมีหมายไหม
ครั้ง มีครับมีครั้งก่อนหมายสีแดงไว้แล้วไอ้ตรงที่เป็นป่าลุกอะครับน่ะมันจะเป็นป่าลุกขึ้น
มีหมายแดงไหมฮะ ของหมายทะลุเข้าไปนู่นเลยเหรอฮะ
เบียดไปซะแล้ว ใช่ครับ
พื้นที่ทั้ง152ไร่ล้อมด้วยกำแพงคอนกรีตยาวไปจนถึงแนวหาดทะเลอันดามัน ข้อมูลในบันทึกการสืบสวนพบชื่อผู้ครอบครองเป็นบริษัทในเครือเดียวกับผู้ผลิตยาแก้หวัดยี่ห้อหนึ่งทั้ง6แปลงอ้างนส3ก แต่ว่าในจำนวน6แปลงก็มี2แปลงนะครับที่ก่อนหน้านี้ทางกรมที่ดินมีคำสั่งให้เพิกถอนออกไปหลังจากที่ตรวจสอบพบว่ามีการครอบครองทำประโยชน์อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ และถ้าเราดูรอบๆบริเวณนี้จะเห็นว่าเดิมนั้นก็เคยเป็นป่าชายเลนมาก่อนถ้าถัดจากตรงนี้ไปบริเวณแนวสนตรงนั้นก็จะเป็นริมชายหาดแล้วนะครับ ที่น่าสนใจคือในจำนวนนี้มี2แปลงที่อธิบดีกรมที่ดินเคยมีคำสั่งให้เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประกอบด้วยนส3กเลขที่768กับ781ขณะนั้นพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ครอบครองมีการนำหลักฐานสค1ซึ่งมีร่องรอยขูดลบแก้ไขการรังวัดมาออกนส3กในเขตป่าสงวนแห่งชาติหลังสอดและป่าควนบากันเกาะถือเป็นการออกให้โดยมิชอบจึงมีคำสั่งให้เพิกถอนลงวันที่19ตุลาคม2554และอีกฉบับลงวันที่19ตุลาคม2556
ก็มีการถมที่นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมซึ่งเราดูจากภาพถ่ายทางอากาศเราก็เห็นอยู่ก็เปรียบเทียบได้ว่ามีการถมที่ไม่น่าจะนานเกิน2 ปีที่ผ่านมานี่เองแล้วก็เพิ่งมีการสร้างรั้วได้สักปีเศษ เท่าที่ทราบนะฮะน่าจะมาทำโรงแรมครับ
หัวหน้าชุดฉลามขาวยืนยันว่าการตรวจสอบจะทำต่อเนื่องและเด็ดขาดเพราะถือว่าผู้อ้างการครอบครองไม่ให้ความร่วมมือทั้งสองแปลงที่ตรวจพบในครั้งนี้ถือเป็นการบุกรุกซ้ำเจ้าหน้าที่จะทำบันทึกจับกุมตรวจยึดจากนั้นจะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากผลกระทบในพื้นที่ป่าเลนซึ่งเป็นสมบัติของคนทั้งชาติ ส่วนที่ดินอีก4แปลงชุดตรวจสอบได้ประสานกรมที่ดินปูพรมตรวจอย่างละเอียดหากพบความผิดในส่วนใดเพิ่มเติมจะเข้าดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันที
อยู่ในป่าสงวนเลยนะฮะ
ในป่าสงวนป่าหลังสอดครับ
ทั้งหมด 5 2แปลง
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยครับ
แต่ไอ้ที่ไม่เพิกถอนอีก4แปลงนี้หมายถึงว่าจะต้องทำไงต่อ
ก็มีข้อสงสัยว่าข้อสงสัยที่อาจจะต้องส่งให้กรมที่ดินเพื่อไปตรวจสอบนะฮะว่าออกมาโดยชอบโดยกฎหมายหรือไม่อย่างไรเพราะว่ามีหลายประเด็นมีพยานหลักฐานหลายอย่างที่บ่งชี้ไว้ครับ ที่ดินทั้ง4ฉบับเนี่ยออกมาจากสค.1ทั้งหมดนะฮะแต่สค.1แต่ละฉบับเนี่ยได้จดแจ้งสิทธิการครอบครองไว้เพียง2ไร่บ้าง3ไร่บ้างแล้วไปออก20กว่าไร่28ไร่29ไร่ประมาณนี้ครับ ก็คือบวมออกไปครับนะฮะ
นอกจากเกาะลันตาน้อยเจ้าหน้าที่ซึ่งนำโดยนายสุประชัยสุดใสผู้อำนวยการส่วนป้องกันกรมป่าไม้ยังนำกำลังเข้าตรวจสวนปาล์มกว่า200ไร่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาพนมเบญจาพื้นที่หมู่7ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองซึ่งเดิมเคยเป็นพื้นที่ตรวจยึดและปลูกป่าฟื้นฟูมาแล้วแต่ปัจจุบันชาวบ้านบางส่วนกลับเข้าไปแผ้วถางจนไม่เหลือร่องรอยป่าฟื้นฟูเดิมและมีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้าง เพื่อให้ความเป็นธรรมจึงมอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านแจ้งผู้ทำประโยชน์นำหลักฐานมาแสดงภายใน15วันเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสิทธิ์แต่หากรายใดไม่สามารถชี้แจงได้จะถูกแจ้งข้อหาบุกรุกทันที สถาพร ด่านขุนทดข่าว3มิติรายงาน